ปลาไหลสามสายพันธุ์ลองทำเป็นเมนูไทยดูครับ สายพันธุ์ญี่ปุ่นมีอานาโกะกับอูนางิแล้วก็เทียบกับสายพันธุ์ไทยราคาท้ายคลิปนะครับ
รา
ของญี่ปุ่นได้ยินแล้วจะหนาว ของไทยจะเนื้อแดงเลือดเยอะสีเข้ม อูนางิเป็นน้ำจืดของญี่ปุ่นเนื้อจะใสขาว ส่วนอานาโกะมาจากทะเลหน้าตาก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วทำเหมือนร้านญี่ปุ่นเลยเขาจะเสียบเหล็กย่าง สูตรซอสอันนี้ผมไปเปิดมาจาก Google ครับ มีน้ำตาลเหล้าญี่ปุ่นมิรินเคี่ยวจนกว่าแอลกอฮอล์จะระเหย เสร็จแล้วค่อยเอาโชยุมาเทใส่ หนืดนิดนึงก็จับราดใส่ปลาไหล เอาน้ำรองข้างล่างเปิดไฟแรงแล้วย่างพลิกไปมา คือกว่าปลาจะสุกผิวน้ำตาลข้างนอกก็จะกรอบ ของที่ร้านน่าจะกรอบแต่ของเราน่าจะไหม้ เตรียมข้าวญี่ปุ่นไว้ครับ โปะปลาแล้วกินได้เลย อูนางิผมทำออกมาเหมือนกินที่ร้านเลย แล้วเนื้อนุ่มฉ่ำมีกลิ่นเอกลักษณ์ อานาโกะคล้ายกันเหมือนกินปลานิลที่หนังหนึบปลาไทยจะต่างมาก เนื้อแน่นเหมือนกินปลาหวาน ทำเมนูไทยเป็นต้มโคล้งครับ ไม่แน่ใจต่างจากต้มยำปกติยังไง ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงพริกขั่วแล้วก็ปรุงปกติเหมือนต้มยำเลย ซุปสมุนไพรก็จะซึมเข้าไปในเนื้อแล้วปลาก็จะหอมขึ้น รสชาติถูกต้องเหมือน LINE MAN ถูกสุดทุกวัน แซ่บแค่นี้ไม่พอยังมีเมนูอื่นๆที่สั่งมาจาก LINE MAN มีตำหอยดอง
มี
มีตำข้าวโพด ลาบอีสาน ยำหอยนางรมราดหอมเจียว ยำปลาแซลมอนน้ำปลาร้า แล้วทีเด็ดเลยหมูทอดหนังกรอบๆสั่งอันไหนบ่อยคอมเมนต์กันหน่อยครับ สรุปปลาไหลหนึ่งกิโลของไทย สามร้อยห้าสิบ อูนางิ สี่พันสามร้อย อานาโกะ สองพันห้าร้อย